สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ไปหากล้วยอีกแล้วจ้า บ่ฮู้ว่าสิไปอั่นฮอดอั่นไกลส่ำใดเนาะค่ะเนาะ จ้าไปหากล้วยนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นั่งรถอันน่ะพ่วงรถ พ่วงรถใสมาคือเก่าแล้วจ้า เบิ่งภาพบรรยากาศข้างทางไปนำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้ออกมาสวยแน่เนาะทอดกำลังทอดแล้วว่าหั่นค่ะสองเครือแล้วก็หมดแล้วเนาะค่ะเนาะก็มันบ่พอเฮ็ดนะคะก็เลยได้มาหาต่ออีก บ่ฮู้ว่าอั่น เฮาสิไปหาอยู่บ้านใดดอกค่ะเพราะว่า ตอนนั้นพ่อกับแม่มาหานี่ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปหาอยู่หม้องใดแน่นะแต่ก็ลืมบ้านแน่เนาะเฮาก็บ่ได้มาหาโดนแล้วเนาะ จะไปเบิ่งว่าค่ะว่ามื้อนี้สิหาได้บ่ จ้ามาฮอดป่ากล้วยแล้วค่ะพูนเคียกล้วยอยู่พุ่นค่ะ
ตัดโลด อืม จะสิตัดยากบ่หนอ
อืม
เออ
พุ่นอันนี้ก็เคียงามอยู่หั่นบ่ทันได้แก่จักอันอยู่ อืมหลายหลายหลายเครืออยู่ พุ่น
มาปึงที่เป็นเวลาเธอซี่
บ่มีอันแก่เลยแม่นบ่
นี่บ่
บ่ บ่ทันแก่พุ่นละรอบรอบหน้าพุ่นละ หลายเคียอยู่พุ่น
อืม เป็นจ้ายายอิ้วเป็นเป็นบัดจึง หน่อย
อันนี้หัวตะไดเคียที่สอง กล้วยก็หายากยากค่ะเดี๋ยวนี้ เขาแก่บ่ทัน
ตัดให้แกโลด
อ่ะตัดอันนี้ออกน้ำแน่หน่อย
ตัดอันนั้นให้แกโลด
อยู่รถใสไปเอากล้วยที่เฮาตัดไว้ก่อนค่ะพี่น้องอยู่พูนปลาทั้งผุนตัดไว้แล้วกะกองไว้แล้วกะ แบกออกมาบ่ได้เนาะค่ะมันหลายเครือแห้งต้องอยู่รถใสไปเอา
ดีเลยสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
สามสิบเจ็ด
จ้าหมดแล้วนี่
จ้าหมดแล้ว
สามเจ็ดก็ อันนั้นก็รู้แล้ว
สามเจ็ดอันนี้แปดสิบตั้งหากเนาะ
เอออันนั้นรู้แล้ว
จ้าจ้า
อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายตังค์เพิ่นก่อนค่ะ ค่ะได้เต็มรถอยู่ค่ะก็นึกว่าสิบ่ได้เนาะจ้ามื้อนี้กะซื้อกล้วยทั้งหมดมื้อนี้กะหมดสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะได้เต็มรถจ้า จ้าบัดนี้สิได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ เออเดี๋ยวรอเจ้าของเพิ่นออกมาจ่ายเงินก่อนเนาะค่ะเนาะกล้วยเพิ่นก็มีแต่อันเคี่ยงงามๆมีกล้วยหอมกล้วย หักมุกส่วนมากก็สิเป็นกล้วยหักมุกเนาะจ้า จ้าไปแล้วค่ะพ่อละเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ จ้า ได้ เต็มรถเลยค่ะมื้อนี้ <laughs> รถละค่ะพี่น้องกลับบ้านก่อนค่ะบัดนี้ ยายขอบคุณหลายๆเด้อจ้ากลับบ้านก่อน จ้า เดี๋ยวมือหลังมาใหม่จ้า จ้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดข้าวนาปังพร้อมเนาะค่ะเนาะ กำลังงามค่ะหอมหอมเวลาเฮาเคียนผ่านป่าเขาเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะกำลังออกกำลังออกห่วง กำลังออกห่วงแล้วจ้าหอมหอมผ่านเฮาผ่านหม้องนี้ หอมใบเขา นี่เพิ่นพากันสูบน้ำเฮ็ดจันข้าวนาปัง กำลังสิกลับบ้านเนาะค่ะพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็ร้อนแน่อยู่จ้าร้อนร้อนก่อน สามหลังเนาะค่ะเนาะบ้านสามหลังกะ ได้เต็มรถเลยเนาะค่ะเนาะกะเมิดอ่าซื้อกล้วยในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้ามื้อนี้ มาตัดกล้วยกันหมาก็ให้ให้เด้พี่น้อง หมาก็ให้ทั่วเฮาสิตัดได้จังซี่โอ้ ย่านเนาะย่านเนาะย่านย่านมันกัดจังซี่นะ ค่ะแล้วอีกข้างหน้าก็สิเป็นนั่นห้วยที่พ่อกับแม่เพิ่นมักมาหาปลาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเป็นชลประทานของอันหมู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่หาปลาเดี๋ยวเฮาก็ตอนเฮาขากลับบ้านเฮาก็สิได้ผ่านเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะห้วยห้วยที่เคยมาถ่ายทำเนาะค่ะเนาะจ้าเห็นบ่นี่ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะ มื้อนี้คนก็มาหาหลายอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ จ้านี่ตรงนี้ล่ะค่ะผ่านไปแล้วก็ เห็นบ่ค่ะนี่ เพิ่นก็มาหาไกลเติบอยู่เด้อค่ะ หากล้วยหาอันปลานี่ก็ อยู่ไกลไกลค่ะ มันก็ตอนเพิ่นนั่นมามันก็สิเป็นทาง ทางใหญ่เนาะค่ะเนาะทางทางทางหลวงเนาะค่ะเนาะก็สิขวามทางมาอีกเนาะ ค่ะ บรรยากาศเนาะค่ะเนาะบรรยากาศในเบิ่งข้างทางไปเรื่อยๆค่ะ ก็มาหานี่ก็ไกลเติบอยู่ค่ะจะไกลจากหมู่บ้านเฮาก็เป็นจักกิโลเฮ้ยเฮ้ยหน่อย ประมาณจักกิโลเฮ้ย ประมาณสิบกิโลได้ค่ะทั่วสิมาฮอดหมู่บ้านซื้อกล้วยเนาะค่ะเนาะ ที่แล้วค่ะมาซื้อกล้วยก็ได้ขวมถนนใหญ่จังซี่แล้วค่ะ ขวมมาถนนใหญ่รถก็หลายหลายเด้เนาะ มาคิดย้อนหลังเห็นพ่อกับแม่เจ้าของขี่รถมาจังซี่แล้วก็โอ้ยลิตนย้อนหลังเนาะค่ะพี่น้องวันนี้ก็สิบ่ได้ให้ขี่มาอีกแล้วล่ะ เฮาเดี๋ยวเฮาสิกลับรถขวมทางเนาะค่ะเนาะกลับรถแล้วก็สิไปทางไปบ้าน สิไปทางนี้เลยบ่ กลับรถก่อนจ้า พุ่นแล้วค่ะกลับรถก็สิขวมไปทางพุ่นแล้วจังสิเลี้ยว ไปทางซ้ายจังสิเป็นบ้านเจ้าของเนาะค่ะเนาะ